ครับผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่สิบสี่ตุลาหกสี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวมีควายโคมแม่ลูกครับผมมาเสนอให้ พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ อ่ะวิทย์ภูเขียวสิให้เบิ่งเอกสารครับผม อ่ะบ่เป็นการเว้าหลายครับผมบ่เว้าหลายนะครับ เข้าเรื่องเลย สำหรับแม่ตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสี่ครับผมนะครับ สถานะของเขาตอนนี้ก็คือท้องนะครับท้องเจ้าสั้นอยู่ ห้าเดือนครับผมท้องเจ้าสั้นนะครับ ท้องเจ้าสั้นอยู่ห้าเดือนครับผม ส่วนเอกสารต่างๆก็สิอยู่ในใบระบุนี่แหละครับส่วน รายละเอียดต่างๆครับผมนะครับมีเบอร์โทรหมอ มีรายละเอียดต่างๆครับผม ท้องเจ้าสั้นอยู่ห้าเดือนครับผม อ่ะเอาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายครับผมนะครับความสูงของแม่เขานี่ร้อยสามสี่ครับผม นะครับ พร้อมลูกชายครับผมพร้อมลูกชายนะครับ ลูกชายก็เป็นตัวหนาตัวใหญ่ครับผม ลำตัวดีนะครับ แม่เขานี่ หน้าเขาเปิดสวยครับผมสวยงามครับผม ควายโคมนี่บ่มีตำหนิครับผมบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อนะครับ บ่มีตำหนินะครับ ลูกสองคาท้องครับผมแม่เขาดีเป็นกล้วยหางดก สวยครับผม เวียดภูเขียวสิเปิดในราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมนะครับ เขาเขาสิหวงถ่ายจักหน่อยครับผม วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งถ่ายครับผมถ่าย หางสวยหางดกครับผมหางสวยหางดกนะครับ นี่ครับ พร้อมลูกไส้นะครับสำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจสินค้าเฮาแล้วนะครับก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียว ก็บ่มีอย่างไรครับผมจะกล่าวคำว่าหวัดดีครับ เอาปล่อยเลยพี่
เป็นกล้อง